สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ปามสิมาแจกสูตร แจกสูตรไส้กรอกไส้กรอกอีสานค่ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ สูตรเข่าเนาะพี่น้องเนาะสูตรเข่าจ้ะก็สิมีหมูติดมันกิโลหนึ่งนะติดมันนะคะ ย้ำติดมัน แล้วก็ข้าวสวยข้าวหุงเฮานี่แหละค่ะหุงใหม่ๆนี่นะนะ จะเป็นข้าวธรรมดาจ้ะ สองกิโลเนี่ยต่อหมูมันหมูกิโลหนึ่งหมูติดมันนะคะข้าวสวยข้าวสุกเนี่ยหนึ่งกิโลนะ ส่วนผสมกับบ่มีอย่างมากมายนะคะเป็นไส้กรอกข้าวสูตรข้าว กินเล่นกินเป็นกับแกล้มประมาณนี้เนาะ สิมาบอกวิธีค่ะ เกลือจ้ะพี่น้อง เกลือป่นเฮานี่ใส่ประมาณ ช้อนครึ่งค่ะ น้ำตาล น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนเนาะ สิมีรสดีชูรสรสดีนะจ๊ะพี่น้อง ไปย่างไว้เลยนะจ๊ะก็จะยืดเยื้อ รสดีนะจ๊ะรสดีรสหมูรสหมูรสไก่ก็ว่าไปได้หมด เนี่ยค่ะสองช้อน ผงชูรส ผงชูรสเพราะว่ามันมันปริมาณหลายเนาะ ผงชูรสก็จะช้อนครึ่งก็ได้ อันนี้ก็สิเป็น พริกไทยค่ะ พริกไทยเขาโขลกเอง พริกไทยดำพริกไทยขาวก็ได้ ช้อนครึ่งค่ะช้อนช้อนกินข้าวเฮาเนี่ย นี่สูตรลับที่ไม่ลับนะ ซอสจ้ะจะให้สีสวยนะ สีสวยใส่ซอสจ้ะซอสเย็นตาโฟเราหรือว่าสิเป็นซอสพริกก็ได้นะพี่น้องไอ้ซอสพริกซอสมะเขือเทศนะ เนี่ยเขาใส่ซอสเขาไม่ต้องไปใส่สีใส่ซอสเย็นตาโฟนะคะ นะ ซอสเย็นตาโฟสามช้อน ประมาณนี้เลยค่ะ เออลืมอีกนี่กระเทียมจ้ากระเทียมหมดแล้ว กระเทียมหมดจ้ะพี่น้อง ประมาณขีดหนึ่งค่ะ ขีดหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขามากระเทียมหลายเขาก็ใส่ไปได้อีก บ่เป็นหยังค่ะ กระเทียมจ้ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ ครบเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ให้เข้ากันคลุกประมาณสิบนาทีนะพี่น้อง หมูป้าอำสิเป็นน้ำแข็งจักหน่อยเพราะว่าออกจากตู้เย็น เดี๋ยวสักพักก็สิละลาย ใส่ข้าวธรรมดานี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวสุกเฮานี่ล่ะค่ะ หม้อมันก็สิแบบ ออกชมพูชมพู อันนี้สิมาบอกวิธีแล้วค่ะเดี๋ยวประเดี๋ยวค่ะคลุกเคล้าแล้วเราก็สิไปยัดกันเนาะ ให้มันเข้ากันสักก่อน หลังจากเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเนาะคลุกเข้ากันดีแล้วพี่น้องค่ะ เราก็สิมาเอาใส่ใส่กระบอกยัดเลยค่ะ จะมาทำการยัด เนี่ยค่ะใส่ที่เราล้างแล้วนะ เราล้างแล้ว แช่น้ำล้างแล้วล้างดีๆเลยค่ะ ก็มายัด เนี่ยค่ะ ก็ไปประมาณนี้ มีเทคนิคนิดนึงนะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามันยัดยาก ยัดหนืดๆเท่ากับ มันยัดใส่กล้วยยากใส่เนี่ยเอาเอาน้ำมันนี่พี่น้องนิดเดียวนะ ปลายซ้อนนี่แหละค่ะน้ำมันพืชนี่ นี่ค่ะ อ่า หยอดเข้าไปก่อน เนี่ยมันก็สิแบบมันก็สิ มันก็สิเข้าง่าย เนี่ย เอายัดใส่ปลายกระบอกไว้ซะก่อนนะคะ วิธีใส่ใส่ ใส่หมูได้จ้ะนี่ใส่อ่าที่ป้ามาม่าจะเป็นใส่แห้งนะจ๊ะ ใส่หมูใส่แห้งเนี่ยหรือว่าก็เอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นใส่หมักเกลือเนาะแล้วเขาก็ผูกปมมันไว้ค่ะ ผูกปมมัน ผูกหัวมันไว้ ผูกแน่นๆนะพี่น้อง ว้า นี่เวลาไปตากถ้าบ่แน่นเดี๋ยวมันสิ สิไหลออกอ่าเนี่ยผูกแน่นๆเอา ยัดไปจนสุดนี่ค่ะ นี่เขาก็เอานี่เลยค่ะไม้จิ้มฟันน่ะจิ้มจักสองสามรูเนาะเนี่ยไล่ลมอากาศมันออก กล่องก็เห็นบ่ใครถนัดอ่ะเข้ามาอีกเออ แต่ว่าไส้กรอกสูตรข้าวนี่ยัดกระบอก มันก็ต้องแบบคล้ายๆว่ามันใส่กำลังนิดนึงเลยจ้ะมันจะเหนืดๆเนาะคล้ายๆไส้กรอกวุ้นเส้นนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสูตรข้าวถ้าว่าเป็นหมูล้วนน่ะมันก็สิ กดง่ายกว่ากันมันสิลื่นๆแน่จักหน่อย ยัดเลยยัดให้เต็มกระบอก เอาให้ก็ ปิดฝา แล้วก็นี่เลยค่ะ มีน้ำอยู่ ยัดให้เต็มเต็มใส่จ้ะพี่น้องเสมอเสมอกัน นี่ค่ะ ถ้าแบบนี้บ่ถนัดใส่ลำโตบ่ถนัดเนาะ ก็ตั้งขึ้นก็ได้พี่น้องสามารถ จับกระบอกตั้งขึ้นจังซี่ค่ะ แล้วก็กดลงไป กดลงไป ก็ยัดไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากมัดยัดจนหมดแล้วเขาก็สิมามัดเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เนี่ยจ้ะใส่ได้แบบนี้นะเป็นเป็นได้เป็นเชือกขาวมัดอาหารนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ฟังที่เขาผูกปมไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาก็มันถ้ามันมีลมเขาก็ไล่ลมมันออกซะก่อนนะ เนี่ยไม่จิ้มฟันนี่แหละค่ะ ไล่ลมจิ้มจิ้ม จิ้มไปแจ๊กแจ๊กแจ๊กอย่าไปเอาซ่อมนะพี่น้อง ห้ามเอาซ่อมเด็ดขาดเพราะว่าซ่อมมันหูใหญ่ สองทีแปดรู ต้องไม่จิ้มฟันจังซี่ล่ะค่ะ หรือไม่เสียบลูกชิ้นก็ได้นะเนี่ยค่ะเชือกแบบนี้เนาะ นี่ วันนี้สิมาสอนจนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้องนะเอาไปเฮ็ดขายได้เลยจ้ะ กล่องก็บ่ใครนั่นปานใดอ่ะ ก็ เฮ็ดเองเฮ็ดเองถ่ายเองอะเนาะก็บ่มีผู้ใดซอยอ่ะค่ะขออภัยด้วยพี่น้องนะจึกจักจึกจักค่ะ เนี่ยค่ะเฮาสิเอามัดอ่าเฮาสิเอาขอน้อยขอใหญ่ก็แล้วแต่เฮาเนาะนี่เอามัดมาจังซี่ เนี่ยค่ะ บ่ต้องมาตัดคอรอแคแลเด้ออันคอแรกเฮาก็มัดให้แน่นเลยจ้ะ คอแรกเข้ามา แต่ว่าใส่ถุงมือเวลามัดก็สิบ่ถนัดดอกมันสิมัดเอาไปอ่าปลายถุงมือปลายนิ้วเจ้าของ อ่ะนี่ค่ะ วิธีการมัด นี่ค่ะ เราก็บีบขึ้นมาให้มันซ้ำๆกันค่ะ แล้วก็กดไว้นะแล้วก็หมุนสักสองรอบจืดจังสิ ข้อดีตรงนี้ก็เวลาไปอ่าเอาไปเอาไปเอาเชือกออกมันก็ง่ายนะพี่น้อง นี่นี่ค่ะ กดไว้นี่นะแล้วก็พัน รอบ นี่ ถุงมือก็สิมัดเอาไปนิ้วเจ้าของ คอน้อยคอใหญ่ก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่ป้าอำก็สิเฮ็ดประมาณนี้จ้ะ นี่คอคอประมาณนี้คอมาตรฐาน แล้วแต่เฮาเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เชือกบ่ต้องไปตัดยาวนะพี่น้องถ้ายาวแล้วมันก็สิเกะกะตัดพอประมาณเนี่ย เวลาหมดหมด หมดแล้วก็จะมาต่อเอาค่ะ มัดจนสุดจนแล้วแล้วอ่า นี่ค่ะประมาณนี้นะ จ้า พอเรามัดเสร็จแล้ว เราก็มาล้างน้ำก่อนไปตากเนาะพี่น้องเนาะ เอามาล้างก็ล้าง เป็นหยังคือล้างว่าติเพราะว่าเวลาไปตากน่ะแมงวันมันสิบ่ได้มาเกาะ จ้ะนี่ค่ะ ล้างพวกเศษ หมูข้าวที่ติดอ่าบนอ่าเนี่ยแหละค่ะไส้กรอกเนาะ ล้างบ่ต้องแช่เด้อค่ะล้างผ่านๆน้ำแล้วค่ะ ล้างสงๆขึ้นมา นี่แหละค่ะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าเวลาไปตากแมงวันมันสิบ่เกาะค่ะ ถ้าบ่ล้างนะมีสิทธิ์เลยค่ะแมงวันมันสิมาตอมนะ ล้างแล้วก็สาวขึ้นมาเลยค่ะ เราสิไปตากแดดหรือว่าไปตากลมผึ่งลมก็ได้นะพี่น้อง ถ้าตากแดดก็ตากแดดจักนี่แหละค่ะ มันก็ บ่ต้องแดดจัดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิเอาไปตากกัน ก็สิได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ มื้อเดียวก็บ่ทันได้เปรี้ยวดอกค่ะ ต้องประมาณ ประมาณเอาไว้จักสองมื้อค่ะ เนาะ ถ้าอยากกินเปรี้ยว ถ้าบ่กินเปรี้ยวก็มื้อเดียวก็กินได้เลยค่ะ